โอเค สวัสดีครับผม พบกับเอซนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Free Fire นะครับผม ไม่ผมอยู่รหัสสำรองผมนะครับ รหัสสำรอง นี่ผมจะมาเอ่อดันแรงนะครับ รหัสสำรองผมอยู่เอ่อ แรงบอลนะครับ นี่ผมจะดันดันแรง ผมจะมาดันแรงโดดล้มนะครับผม ถ้าผมเล่นไก่เกินไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เพราะ ก็ผมไก่อยู่แล้วอ่ะ เออ อืม ไปเออ ทีมสี่แล้วกันครับ โอเค <coughs> ขออภัยถ้าเสียงเปลี่ยนนะครับ พอดีเป็นหวัดครับผม โอเคนะครับผม <coughs> ตอนแรกอยู่ ตอนนี้เราอยู่เครื่องบิน
ก็ลงน้อยลง
อุ้ย เสียงเจอเด็กน้อย
แล้วก็
ตรงไหนเนาะ ตรงไหนครับ อืม ตรงไหนอ๋อ อ๋อ ตรงนี้ละกัน
เรา
เสียงไม่ค่อยดีเลย โอ้ย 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 กระตุก กระตุก โอ้ย โอ้ย กระตุก กระตุก
เฮ้ย
อ้าว มันดาวแล้วครับ โอ้ย ตรงไหนอะ โอ้โห เร็วจังฮะ ไม่รู้ว่าลงแล้วจะมีคนดูไหมอ่ะ เพราะคลิป ผมมันปัญญาอ่อนเนาะ มันไม่ค่อยมีใครดูอ่ะ <laughs> คลิปเด็กๆ เออเออเขาเล่นกัน ไม่มีใครดูหรอก เดี๋ยวผมขึ้นไปพีคนะครับ กระตุกมาก อ้าว โดนแล้วเพื่อน ล้มแล้วนี้ไม่ได้แล้วก็ไม่รู้ <coughs> โอ้ย
อร่อยมาก
โอเค เอ้ย เหลือเพื่อนคนเดียวละ พี่มีคนไหมไม่รู้อ่ะ อาจจะมีอยู่นะครับ ได้ เพื่อนยิงอะไร เพื่อนยิงอะไร เราเจอคนหรือเปล่าครับ โอเค กินเห็ด มีกล่องให้เปิดครับ ร้อยนัดอีกแล้ว ไม่ชอบเล่นร้อยนัด ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ คนก็อีขายากยากคนเนี่ย โอเค แล้วเราไปดูมิมาสกิกันครับ ทีนี้ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ โอ้ย แตก สู้ๆเพื่อน
ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ได้ครอบครองแต่มองเพื่อแรงใดแรงนี่มันก็ปวด ปวด
แรงบอล ได้แรงแดงแบก
อุ้ยเพชรวะ หนึ่งเพชร ยี่สิบบาท หนึ่งเพชร ห้าสิบบาท
เจ๊ตัวตึงๆว่ะ เจ๊แดงว่ะ
เดี๋ยวไปทายไปทาย
เดี๋ยวกับเดี๋ยวปักธงใส่เลย เย็ด
มาดิมาดิ มาถึงเท่าไหร่ละถึงก็ขึ้นก็ขึ้นไปทีนึงมาได้แล้ว
สิบบาท เออรหัสนี้กูได้ส่วนลดหนึ่งร้อยคือกัน
เอาละ
เมื่อกี้จะขึ้นสี่สิบหนึ่งร้อย <laughs>
ขึ้นไปรักเลยเหรอ
โอ้กวนเกินว่ะ
มันเอารหัสที่มันมันบอกมันบ่ค่อยเติมเนาะเห็นบ่รหัสตัวบ่ค่อยเติมตัวยังได้แปดสิบ
อืม ตรงไหน
ยังมายังมาทำไมกัน
ไป
มาสกีเนาะ
ได้หมด
เราขอไปทางเครื่องเด้อ
เฮ้ยเฮ้ย อาร์ ยู เค วะนี่เฮ้ยข้างล่างสุดเนี่ยสามร้อยเนี่ยเอ้ยไอ้หมายเลขสามเนี่ย นี่นี่เนี่ยไอ้ในหน้ารูบี้อ่ะ ผมไก่แบกผมด้วยนะครับ
ไปข้างล่างนะขอทางเครื่อง
ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ได้ครอบครอง
ไปข้างล่างว่า ไม่ โอ
เปิด้เฟซมองเธอยังดี
เนาะขอบ้านเอลสันขอบ้านเอล ไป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 
ไปข้างล่างวะ
อืมเรา ตามตัว สกิลยังบ่นี่เหรอได้สกิลยังมาบ่นี่
โอ้ขี่หัวดากมากนี่นะ เว้ยมึงนัดของมาเลยมึง
ก็ไปข้างล่างไปนี่ก็เนาะ
เดี๋ยวตั้งค่าไว้ก่อน เออ วิ่งช้ามาก โอ้บ้านเขียวบ้านเขียวมีเด้อ
เขียวใด
เขียวนู้นหลังที่สามตรงนู้น
อ๋อร้านที่มันมีอัน เนื้อขายของครับ
อ่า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  เย็ด แต่ว่า เอ้า ไม่แตก มีลูกซองปะ
เอ้ามันมันมาผู้เดียวเลยฮะ เอาไปลงสเปซกัน
เอดับเบิลยูเอ ดับเบิลยู ขอ เอ ดับเบิลยู นะ
เออเอาเลย ไปก่อนสเปซกันดีวะ เดบิวะ
เออเออ
ลาล่ากันเป็นวะ
แม่แม่
เก็บกระสุนหมดเลยเนาะ ยา
ไหว สวย
ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ได้ครอบครองเอออวดเกมเล่นหนึ่งมานี่ สองหนึ่งนี่เฮ้ยเป็นได้แหละเจอเจอแต่แปดไปทุกหัวเป็นเม็ดหนึ่งว่ะ
วัดแอลเก็บของหมดแล้วเนี่ย
มันนอกจากต้องจ้าหน้าที่กันเบะอีกแรงแดงเบะอีกลูกบอลมันอยู่ซื่อ
เย็ดว่า
ที่สามเดือนมาเฮ้ยเฮ้ย เอ้ามันเทิงคนละ
ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ได้ครอบครอง แค่เปิดแฟลชมองก็ยังดี หมดแล้ว
ผมอยากเล่น เอ เค ผมมัก เอ เค เอา
เฮ้ยบ้านไม้ตรงนี้มีคน
ไอ้ตัวทำเป็นเรา ทำไมเด้อเธอกันบอก
ดาว
เธอกันบอก
ไม่ไม่บ้านไม้นี่บ้านไหนข้างหน้านี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้บ้านบ้านเขียวแล้วมันจะขึ้นป้อมแล้วมั้งเนี่ย
ไอ้ ป้อมนั้นบอก
แม่นแม่น
เนี่ย
นี่เฮ้ย เราได้หนึ่งคิวแล้วครับพี่น้อง
เล่นน้ำอายบ่ต้องซีเรียส
มันเด้
วันนี้ไอเสียวขึ้นแต้มสามพันห้าให้เบิ้ง สามคนแหละโอ้
ไม่ตึงว่ะเฮ้ย
ตึงวะ
พอเล่นกูจะสุ่มจะเจอแต่พวก
ใครว่าว่าตึงวะเฮ้ย
ไม่เจอบอท โอ้ท้ายเกมนู่น
ไอ้เก่งก็มาไอ้บอกเอ้ยไปฟันตัวดิ
ขึ้นพีกไป
ไปฟันเหรอ
เออเออขึ้นพีกไป
นี่ของข้า
อุ้ยเอ้า
อืม
ไม่เห็นการระเบิด
อืม
เอ้าบ่เห็นแหมบ่ขึ้นสีอย่างเลย
จุด ใส่ก้อยอย่างตัวคู่ก็ตายวะ
ข้อสาม ของพี่มันแรงเนาะ
เดี๋ยวผมโดนก่อน
น่าจะข้างล่างแล้วตรงเนี้ย
เออ ก็ตามไปเด็กข้าขึ้นมา
ขึ้นบนบ่
เออเธอเธอผม ถูกใจหรอ อืม
พอดีแบบพี่ตายยากเนาะเฮ้ยมันมันมันโหดสลิง
อุ้ยสองตัวเนี่ยสองตัวเลยไอ้เหี้ยเอ้ย เหลือตัวเดียวซะดอก
ดาวหนึ่ง
ใช่เหรอ
แตกหมดเลย
เอาเอาโอ้กัดจะคือแน่ตัวก็ดี
โอ้โห
เดี๋ยวไม่ตัวเดียวไม่ย้อนตั้งไอ้หัวท่านเนี่ยมันยานี่ แค่เช่าผมหน้ามาหนู
ก็มาดิครับ
หนูนุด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 บอกแล้วเจอแต่นั้นทำว่าตุ่มบอลหันรักตุ่มมาเล่นน้ำกัน
หันรักเลยเดี๋ยวเมียจับได้
อ๋อ
เมียชอบด่าหัวอยู่
มันเจอแต่นี่เดี๋ยวมันซุ่มเจอว่าบ่หู
นี่แหละมันจะขึ้นแต้มเร็วฮะ
ถ้าเจอก็ก็ถ้าเจอตาตึงก็ตึงตึงนี้คันแบบตาบ่ตึงก็
ไอ้บ้านบ้านบ้านกลางบ้านกลาง
กามีเหรอ
มีมีมี
มูจังได
ตากูดีจังวะ
แม่นเหรอมันกานี่เหรอ
เออ
มีระเบิดบ่เออมีอยู่มีอยู่ลูกนึงมันดักบันไดแน่นอนเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ตากูดีมาก บ้านไม้ก็มีว่ะ
ข้อสาม การระเบิดบ่โอ้ยไม่ไม่ขึ้นได้นี่
คือเลยคือเลย มีบ้านฟาร์มบ้านฟาร์ม
บ่มีบ่มี
บ้านฟาร์มบอกบ้านฟาร์มมีมันยิงจิ้ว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 อยู่
เอาบ่
เออ
ไปเก็บเสียงเด้อไปไปเอามันมันก็อยากได้เก็บเสียงมา
ป้าศพศพตัวเมื่อกี้ยังมีเก็บเสียง
เอาบ่เอาบวกกันเลย ขึ้นดิ
เออ
บ่มี
เนี่ย
เอ้าเสียงเสียงทำไม โอเค มีเก็บเสียงว่ะโอ้เสียดายตัวตัวนั้นตัวเดี๋ยวมันมีเก็บเสียงมึงยายตัวนี้มั้ยเสียไม่ใช่
บ้านเดียวบ้านเดียว
โอ้บ้านเดียว
โอ้ยเกือบแตกเกือบแตก ชุบเพื่อนแล้วชุบเพื่อนแล้ว
เอาเอามีสองตัวมั้ย
แม่แม่มีสองตัว
โอเคโอเค เจ้าหัวหน้ามาหนู ยังไงยิงกดแล้วนะยิงกดแล้ว ล้มหนึ่งล้มหนึ่งครับล้มหนึ่งล้มหนึ่ง ไหนวะ
แตก
เชี่ยวผมเก็บเสียงเอาโอเคเอาเก็บเสียงเอา เห็นบ่ เอ้า ไม่ตัวนี้นะบูเมียน
เกเสียตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อยู่นี่
ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
อยู่นี่อยู่นี่
โอ้มันบอก จับสามเลย
มีกระสุนเอ ดับเบิลยู ไหม
สามบูมีบอก
มันมีกระสุน เอ ดับเบิลยู ไหมไอ้พวกศพพวกนี้เออ สวยว่ะมีว่ะเฮ้ย
เชียวหัวหนู หนูนุช เนี่ยมีคนนะ ตึงตึงตึงตัวนี้เบิ่งแล้วเบิ่งแล้วยิงยิงกดไว้กดไว้กระดาษแดงยิงกดไว้ยิงกดไว้
ดาว
เออ เฮ้ย
สวย
ไม่ใช่
เฮ้ยข้างหลังยิงว่ะ
ข้างหลังอีกระวังนัดนัด
ไหนวะ
ได้ตีเลยครับ นัดนัดใจเย็นนะเอ้ยขึ้นจอยวอนบ่เนี่ย ไปดูจอยวอนบ่ แม่นแหละ แม่นแหละ
อยู่เสาไฟฟ้าว่ะ ตัวนี้หัวแตกนะตัวเนี้ย เว้ยไม่แตกว่ะ
หลังหินนั่นวะโอ้ยเพิ่งเอา
ไปแล้วไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วบนหนึ่งแล้วก็ หลังหินหลังหินตัวนี้อยู่หลังหิน
แต่เราหลังหินนั่นยิงเขาเบอร์หลังหินตัวนี้
โอ้ย เดี๋ยวนะมึง
เดี๋ยววะ ไปเขียนวะ
มองมองไอเสียงแบบ
มันตอนนี้ยิงแหละเพราะเพราะขนาดลูกซองซ้ายของยาเนี่ยมันตอนนี้เปิดจุดได้หนึ่ง
คือแบบวิ่งผ่านอะ คือมันแบบมันวิ่งผ่านอะ
เดี๋ยวนั่นนั่นนั่นอุ้ยอุ้ยนั่นนั่นไอ้บอกก่อนนะไอ้บอกก่อนเร็วเร็วเร็วไอ้บอกก่อนวะปึ๊บเออเออได้อยู่ได้อยู่มาเจอมาเจอ
เฮ้ย
ตั้งไว้หลายตัวไหม
ไอ้วอมโอ้ย
ตั้งไว้หลายตัว
ไอ้วอมเบิร์ด
อ๋อน่าเตะอู้มันเจ็บเพื่อนเลยนี่
เออ
เสียดายดิเนาะตั้งไว้